สวัสดีค่ะสาวๆสาวๆก็คงจะหาวิธีการบำรุงผิวพรรณของเราให้เนียนนุ่มน่าสัมผัสกันใช่ไหมล่ะคะ โดยที่กว่าที่เราจะสวยได้เนี่ยเนาะเราก็ต้องดูแลมันไปทุกซอกทุกมุมกันจริงๆเลยใช่ไหมโดยที่เชื่อนะคะว่าสาวๆหลายๆคนเนี่ยต้องมีปัญหาแบบบัวแน่นอนค่ะ นั่นก็คือผิวพรรณใต้วงแขนนั่นเองนะคะ ซึ่งวิธีการแก้ปัญหาของบัวนะคะก็คือหนึ่ง การถอนค่ะ ดึงมันออกมาเลยนะคะ แบบนี้นะคะ หรือว่าสองการโกนค่ะซึ่งวิธีการโกนเนี่ยก็ถือว่าเป็นวิธีที่สะดวกแล้วก็รวดเร็วมากที่สุดนะคะ แต่ปัญหาของมันก็คือเวลาที่เราถอนหรือโกนเนี่ยนะคะ มันจะทำให้ผิวหนังของเราเนี่ยหลุดออกมาด้วยค่ะ แล้วเวลาที่ผิวมันหลุดออกมาเนี่ยนะ มันจะทำให้ผิวใต้วงแขนของเราเนี่ยขาดความชุ่มชื้นแห้ง ทำให้มันเป็นรอยดำรอยแดงหรือแย่สุดๆเลยนะคะ ก็คือตุ่มหนังไก่นั่นเองค่ะ ซึ่งเวลาที่สาวๆโกนหรือถอนเราก็จะใช้เวลาประมาณ สองสาม วันอะไรอย่างนี้ แล้วเราก็จะถอนทีแล้วใช่ไหม เพราะเราจะทนไม่ได้ค่ะ ถ้ามันจะแบบเป็นตอขึ้นมานิดๆอะไรแบบนี้ แต่กว่าที่ผิวของเราเนี่ยจะฟื้นฟูบำรุงขึ้นมาจนสวยงามเนี่ยนะ ต้องใช้เวลาถึง สิบสี่ วันกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นรู้ตัวไหมคะว่าสาวๆกำลังทำร้ายผิวใต้วงแขนของเรากันอยู่นะ อืม ทำให้เราเนี่ยไม่กล้าโชว์ผิวแบบนี้เลย ต้องปิดเอาไว้หนีบแจ็คแร้ไว้แบบนี้เลยนะคะ แต่โบก็จะปล่อยมันทิ้งไว้แบบนี้ไม่ได้นะคะ เพราะถ้าเราอยากจะมีผิวใต้วงแขนที่สุขภาพดี เรียบเนียน กระจ่างใส เราก็จะต้องดูแลเอาใจใส่เขาอย่างถูกต้องค่ะ เพื่อฟื้นฟูผิวใต้วงแขนที่โดนเราทำร้ายอยู่ทุกๆวัน บัวก็เลยต้องหาตัวช่วยที่จะมาดูแลผิวพรรณใต้วงแขนของบัวค่ะ แล้วเอาจริงๆนะบัวก็ลองผลิตภัณฑ์มาแล้วมากมายค่ะ แต่ว่าทั้งที่เขาบอกว่ามันเป็นสูตรสำหรับผิวบอบบาง หรืออ่อนโยนต่อผิวอะไรแบบนี้ แต่คือเอาจริงๆนะ คือมันก็ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างนะคะ จนกระทั่งบัวมาเจออีกหนึ่งตัวช่วยค่ะ นั่นก็คือเจ้า โดฟ ดีโอ ตัวนี้นะคะ ซึ่งบัวว่ามันดีมากๆเลยนะ เพราะว่าทำให้ผิวใต้วงแขนของบัวเนี่ยเนียนนุ่มแล้วก็เหมือนไม่เคยผ่านการถูกทำร้ายมาก่อนเลยค่ะ เพราะมีส่วนผสมของ Moisturizing Cream ถึง หนึ่งในสี่ ส่วน ซึ่งถือว่าช่วยทำให้ผิวพรรณใต้วงแขนของบัวเรียบเนียน กลีเซอรีนช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นให้คงอยู่ในชั้นผิว และน้ำมันดอกทานตะวันที่อุดมไปด้วยกรดไขมันจำเป็นที่สำคัญและมีประโยชน์ต่อร่างกาย ทำให้เมื่อเราใช้โดฟเป็นประจำอย่างต่อเนื่องเนี่ย จะพบว่าผิวใต้วงแขนของเรากระจ่างใสและเรียบเนียนค่ะ โดยเฉพาะผิวที่คล้ายหนังไก่ของเราเนี่ยจะดูเนียนขึ้นตั้งแต่สัปดาห์แรกที่ใช้กันเลย สำหรับสาวๆคนไหนที่มีปัญหาแบบบัวก็อย่าลืมไปหามาลองใช้กันดูนะคะ แล้วได้ยินว่าตอนนี้ที่แฟนเพจของ Dove Thailand นะคะ ก็มีการจัดกิจกรรมแจกผลิตภัณฑ์ตัวนี้ฟรีอีกด้วยค่ะ ยังไงไปลองมาใช้กันดูแล้วก็มาเป็นสาวโดฟแบบบัวนะคะ สุดท้ายนี้นะคะโบก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆมาให้แฟนๆร่วมสนุกแล้วก็ลุ้นรับตัวช่วยดีๆในการบำรุงผิวพรรณใต้วงแขนอย่าง โดฟ ดีโอ ไปใช้กันฟรีค่ะ วิธีการก็ง่ายแสนง่ายเลยนะคะ เพียงแค่สาวๆคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้นะคะ ว่าสาวๆมีวิธีการบำรุงผิวพรรณใต้วงแขนยังไง แล้วก็ ยี่สิบ คอมเมนต์ที่ถูกใจบัวนะคะ ก็รับไปเลยค่ะ โดฟ ดีโอ ฟรีๆค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย